นะครับคนวิ่ง นี่ตีอะไร
วันนี้เราจะไปวิ่งกันครับ
อะไรนะ
ตอนนี้ตี
ตีอะไร
<laughs> ดูไม่เป็นอ่ะ
โอ้โห ไป ป่านนี้ ปายยังไม่ตื่น
รองเท้ายังไม่ใส่เลย
เอาไป วันนี้วิ่งกี่โล
5 โลไปก่อน
5 โลไปกัน เบาๆ ไปเดี๋ยวไม่ทัน
ไม่ถึง
วันนี้เราพาใครมาวิ่ง
พา พี่ป่านมา
ไหนพี่ป่าน
หรือไปกินก่อน
เฮ้ย เราต้อง มาส่งพี่ป่านวิ่งไม่ใช่มากิน
จะมากิน
อะไร บายเดี๋ยวค่อยมาดูตอนเช้าหน่อย นะ ตอนนี้ ให้พี่ป่านมันไปเตรียมตัวกัน
เห็นคณะวิ่งเรายังเห็นคณะวิ่งเรายัง
นี่ขณะวิ่งเรา
เดี๋ยวเขาจะไปเตรียมตัว เดี๋ยวเราค่อยไปตอนจุดสตาร์ทเลยนะทุกคนไปก่อน ว้าว
ว้าไปไหนนะ
คน
5 4 3 2อ่ะครับวันนี้นะครับเรามาวิ่งกันที่งานอะไรวะ Country Run Khaoyai นะครับตอนนี้ปายป้ายนะครับไม่พร้อมนะครับออกไปจากกอง วันนี้เรามาวิ่งกัน10 โลนะครับเราต้องพูดว่าไงนะเราไปกันเลย ใช่คลิปมึงอะ ที่วิ่งกันไปอย่างนี้เราไปกันเลยยังไง FC มึงมาก
ไปนี่แล้วพี่ป่านนะ พี่ป่านยังพี่ป่านรอ5 โล5 โลพี่ป่าน เบาๆไปก่อนพี่ป่าน
เดี๋ยวเราไปรอดูตรงนู้น
เห็นทุกคน10 โล นี่เตรียมปล่อยตัวแล้วถาม
ป้าเป้ลุงเกิ้ง
ป้าเป้ดิว่า
ตื่นเต้นไหมป้าเป้ลุงเกิ้ง10 โล
อ่ะวันนี้ถ้วยนะถ้วยนะ
วันนี้เอารางวัลนะ
ถ้วยนะ
ที่อยู่ตอนนี้
โอ้โห ไป
ไม่รู้ว่าถ่ายเก่ง
อ้าวไป
1 นาทีสุดท้ายนักวิ่ง
ไปก่อน
สู้ๆนะป้าเป้ลุงเกิ้ง
Khaoyai Country Run ครั้งที่2นะคะแล้วก็เราหวังว่านะคะปีหน้าและปีถัดไป Khaoyai Country Run
มาแล้วเตรียมแล้ว
ชมรมนะคะสวนกุหลาบเก่าปากช่องนะคะเราก็ได้มาร่วมกันนะคะรวบรวมเงินบริจาคให้กับองค์กรนะคะในอำเภอปากช่องนะคะวันนี้มาเป็นประธานพิธีเปิดงานร่วมกับเรา
ไหนแตะมือแตะมือกันก่อนแตะมือกัน
แตะมือแตะมือก่อน แตะมือก่อน
มาร่วมกับเราบนเวทีนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนับรวมกันที่
ทำไมไม่ขับผมไม่ดี
นู่นนู่นนู่นบอยถ่ายนู่น
6 5 4 3 2 1
ไป ถ้วยนะถ้วยนะ
มันวิ่งช้าไม่ได้ มันมีคนวิ่งช้าไม่ได้ไง
อ่ะ แล้วเราอ่ะพี่เป๊ปเราอ่ะกี่โล
ฮัลโหล
ไปปานกี่โล
5 โล 5 โลครับ5 โล
5 โลไหนพี่ปานอยู่ไหน พี่ปานหาย ไหวไหมเนี่ยอย่าเพิ่งเขิน5 โลนะ5 โลอ่ะไปเตรียมตัวเตรียมตัว
ขอบคุณมากนะคะ อีก 15 วินาทีสุดท้ายแล้วเราจะมา นับถอยหลังด้วยกันค่ะ เอ้า10 9 8 7 6 5 4 3 2
ไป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  ไป สู้เปล่า
1
ถ้วยนะถ้วยนะโอเคไปไปอันนี้5 โล5 โล
เดินเดินวิ่งวิ่งให้สนุกนะคะ
เขาจะได้ถ้วยไหม ได้แน่แค่วันนี้ต้องมีถ้วยกลับบ้านนะ
ด้วยนะคะ
ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเรารอเอาถ้วยนะ ถ้วยน้ำพริกนะ
พี่ๆจะร่วม fun run กับเราใช่ไหมคะ5 กิโลเอาไปค่ะทุกท่านเชิญเลยค่ะ
อะไรนะ วนตรงโรงแรมเราอะวนขวา
เดี๋ยว เรามาดูตอนเขา
ขอขอบพระคุณท่านนายอำเภอปากช่องท่านสุพันธ์สุวรรณอีกครั้งหนึ่งค่ะ
วิ่งกลับมานะ ว่ายังไงกัน
ขอขอบคุณพี่อรุณนะคะ
ซ้ายเนี่ยมาโผล่แถวแถวนั้น
พี่อรุณจาก
สถานที่ที่เขาวิ่งกัน
ของพี่ปานสีอะไร
เอาพี่วานสีฟ้า
ของพี่ปานสีฟ้า บ้านเราไปไหนกันก่อน
ไป
ตอนนี้ระหว่างรอเขา
หาของกิน
หาของกินแต่โถไป ใช่พี่ปานเปล่า
ไม่ใช่
ไหนแม่ลุ้นกันก่อนลุ้นกันก่อน
ไม่เห็น
ไหนลุ้นกันก่อนคนแรก
คู่ต่อสู้กันเลยนะคะมาแบบเบาๆสบายๆ
ริบบิ้นอ่ะริบบิ้นเก็บไว้ไหน เร็วอัดเร็วเร็วเร็ว
ไหนไปดูที่คนแรกใช่พี่ปานเปล่า
ตบมือให้กับท่านนี้นะคะ10 กิโลเข้าช่องกลางนะคะเข้าช่องกลางนะคะ หมายเลขที่ออก
ไหน
301ค่ะ ช่องกลางนะคะ
อ้าว ไม่ใช่พี่ป่านนี่หว่าอ้าวนี่เขา10
นี่
โล
ยินดีด้วยค่ะ
ป้าเป้ว่าไง
ไม่รอหรอก
ไม่มาเลย
เออทำไมมาทางนี้
5 โล 10 โลมาทางนี้หมด
เอ้ยเฮียมาทางนี้ว่ะ
มาเปล่าพี่ป่านมานะใช่เปล่า
ไม่มีอ่ะ
<laughs> นี่
ไม่
พี่ป่าน5 โลนานแล้วเนี่ย เนอะ
นานมากเลย
แล้วลุงเกิ้งป้าเป้10 โลหายไปเลยเนี่ย เมื่อคืนเจอหมูกระทะไปหนักใช่ไหม หมูกระทะหนักไปหน่อย
เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
ลุงเกิ้งมันอ่ะ
ไม่ใช
ยั่งอีก10 นาทีอ่ะ
ไหนพี่ป่านมายัง
บ้าน
นู่นมากับใครพี่เป๊ปเลย
Khaoyai Country Run นะคะก็
เหลือใครอีกเหลือใครอีก
พี่ปามลุงเกิ้งกับป้าเป้แล้วก็พี่ท็อป
เหลือพี่ปาล์ม นู่นเขาไปรับเหรียญแล้วละ ให้เขาไปรับเหรียญก่อน นี่ตอนนี้ก็รออีกนะ
ป้าเป้ไม่ได้แล้วแหละ
อันต้องได้สิ
ไม่ได้แล้วป้าเป้ ครบแล้วมั้ง
ยัง
อุ้ยน้องปาล์มอยู่ไหนอ่ะ ไม่ไหวแน่เลยอ่ะ40 นาที
ฮะ
ไม่ใช่
แล้วทิ้งพี่ปาล์มไว้ไหนเนี่ย
พี่ปาเหมือนไม่เห็นเลยตอนวิ่งสวนออกมา
40 ไกลป่ะพี่ปาล์มห่างไกล
อ๋อ
ไม่เห็นพี่ปา
ไม่เห็นเลยเหรอ
ครับ
ทุกคนดูสภาพ คนวิ่ง5 โล
ไม่ใช่เดี๋ยวถ้าเกิดเขาให้เอาก็เอาเลยนะ เออเก็บไว้ลูก
ลุงก้อง
เฮ้ยพี่ก้องมาแล้ว
มาแล้วเนี่ย
วิตุ๋ยทำเวลาดีอ่ะ
ลุงก้องมาแล้วทุกคน
อันนี้กี่โล
10 โล
10 โล
รับเหรียญ
ตุ๋ยทำเวลาดีกว่าครั้งที่แล้วท็อปอะท็อปนั่งรถปะ
เดี๋ยวรอใครอีก เหลือ
รอป้าเป้พี่ท็อปแล้วก็พี่ป่าน
อยู่ไหนอะ
อ๋อ
ลูกกับผัวอยู่ไหนเนี่ยหรอ
เป็นไงครับ
5 กิโล
หมด
หมด
อย่าเพิ่งพูดกับกูตอนนี้กูไม่มีแรงพูด
โอเค โอเค ไปไปไปเราไปรอต่อ
ตุ๋ยแต่มึงเข้าเร็วกว่าครั้งที่แล้วนะ
มาแล้วทุกคน
เป็นไงเหลือใครอีกตอนนี้
พี่ท็อปป้าเป้
โอเคเดี๋ยวมารอเรามารอกันต่อ เป็นไงครับ5 โล
เหนื่อย
เหนื่อย ไม่พูดอะไรเลยโอเค เป็นไง5 โล ไม่พูดอะไรเลยเหนื่อยพูดไม่ออก
ที่ถึงอ่ะแบบนำโด่งมาเลยอ่ะ
มาแล้ว
หัวมาถึงเจ็บไง มึงเหอะเข้าคนเดียวไหว
แต่มันทำตายได้ตามเป้านะปุ้ยบอกเข้า 10 โลโล5เอ้ย
มันเจ็บ
มาแล้ว
5 นาที
เจ็บเหรอ ไม่ว่าไปรับเหรียญก่อนอย่าเพิ่งเข้าขอให้ไปรับเหรียญตรงนี้ก่อน เจ็บเดี๋ยวไปทานยา
ตอนนี้เหลือใครอีก
ป้าเป้คนเดียวแล้วเนี่ย
เหลือป้าเป้คนเดียวละ
คนสุดท้ายป้าเป้มาแล้ว
ขาชาเลยไม่มีความรู้สึกเลย คนวิ่ง
มาครบกันยัง
มาครบแล้วตอนนี้ทุกคน แต่ทุกคนเหนื่อยมาก เดี๋ยวเราจะไป หาน้ำกินแล้วเดี๋ยวจะเข้าที่พัก
ถึงก็พก เกลือแร่เลยโอ้คาราบาวโอ้ไป เดี๋ยวไปเข้าที่พักกัน
ไป
ไปทุกคนเราวิ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามากินข้าวกันดีกว่า ไปกินขนมปัง
กินแหละขนมปัง นี่ดูของพ่อนี่
ตอนแรก
ไปกินข้าวก่อนดีกว่า <laughs> เป็นไงอาหาร
อาหารก็หลากหลาย
หลากหลายดีนู่นอันนู้นเขาก็แจกนู่น
เฮ้ย
ไปหยิบมาขวดนึงเร็วๆอ้าวน้องไปเอาอะไรมันอ่ะ
อันนี้เขาแจกนะแต่ต้องไปจ่ายตังค์
โอ้โหค่อยๆพูด
จังโม
มากินไปกินไป